ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับ Solo Leveling Arise นะครับผมก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาลงเจ้าการรุกรานแห่งแสงสว่างแบบทีเดียวเลยเนาะลง 3 ชั้นไปเลย อันนี้ก็ จะไม่ลงเจ้า ดันที่ช่วยเพิ่มเติม skill ให้เนาะอันนี้แค่ลงให้ดูเฉยครั้งที่แล้วก็คงเห็นไปแล้วที่ว่าลงด่านพวกนี้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้คือ ถ้าเก็บรอบผมจะลงแบบไอ้นี่เนาะไม่ใช้เจ้าพวกนี้ช่วยเพราะว่ามันช้ากว่า แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าใครไม่ไหวก็ไปเอาเถอะเพราะว่ามันเพิ่มทั้ง damage ทั้งอะไรช่วยได้เยอะจริงๆเนาะ ในส่วนของอาวุธก็ยังใช้เหมือนเดิมเนาะทีมก็ยังใช้เป็นทีมเดิม แล้วก็ เงาก็จะเป็นเจ้า เป็นตัวเบลูก้าแล้วก็ ส่วนพรจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ skill ก็เหมือนเดิมเราเอาเบรกไป2อันเลยเพราะว่าเราจะเป็นคนเบรกเอง ทีม อย่างที่เคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าใครจะเอาซอจิอูเข้าไปช่วยเบรกก็ได้แถมได้เกาะด้วยเนาะแต่ว่า โดยส่วนตัวผมไม่ใช้นะครับผม อาจจะใช้เป็นมินบยองกูหรือว่าตัวชาแฮอินแทนนะเพื่อว่าเพิ่ม damage แล้วก็อาริเซียใครจะใช้ก็ได้เอาไปลบ buff ไฟของน้องหมาเนาะเพราะหมาก็ทำ buff ไฟได้ ส่วนเซตก็ ใครมีเซตใหม่ก็ใช้เซตใหม่ให้จินอูนะเพราะว่าแรงอยู่แล้วแล้วก็ประดับ ใครมีอันใหม่ก็ใส่อันใหม่ใครยังไม่มีก็ใส่สัตว์ป่าไปเหมือนเดิมก่อนก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวให้ดู damage ของตัวละครจินอูผมก่อนแล้วกันนะว่าประมาณไหน ก็คือดัน critical อยู่ได้อยู่ที่ประมาณ 50% ก็คือตันแล้วแถมเกินด้วย จ <laughs> ริงๆอาจจะต้องไปปรับของเลยนะแต่ว่ายังหา artifact ไม่ได้ damage critical อยู่ที่182เนาะแล้วก็ทะลุป้องกัน 11.6 11.16 ปริมาณ damage 18% หลักๆน่าจะประมาณนี้เนาะโอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาลงกันเลยดีกว่า มาที่ตัวแรกเนาะแน่นอนอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเนาะว่าสำหรับไอ้พวกบอสในดันนี้ก็คือพยายามรู้ skill ของพวกบอสแล้วเราจะเล่นง่ายขึ้นนะ แล้วก็แน่นอนต้องเบรกเกาะไปก่อนอลิเซียแช่เพิ่ม โอเคใช้เหมยดาบเหมย buff damage ด้วย ไอเฟรมเสร็จปุ๊บซัดต่อเลยเบรกเกาะ ใช้ skill เรียกลูกไฟเราก็รอแป๊บหนึ่งเนาะให้ลูกไฟตกมาหน่อยแล้วก็หลบ แล้วก็ลดเกาะบอสแล้วก็ลบอีกทีหนึ่งก็ได้ อ้าวไม่พ้นแล้วทีนี้ เบรก พยายามเบรกเกาะให้ได้ก่อนนะ อ้าวพลาด เนี่ยเห็นไหม buff ไฟ4แล้วถ้าเมื่อกี้ผมปล่อยต่อนี่คือเรียกว่าอาจจะติดระเบิดแล้วก็ติด stun ได้นะแต่ว่า ถ้าเกิดพลังขาวส่วนใหญ่ก็คิดว่าไม่น่าจะตายนะอุ้ย เดี๋ยว กะจะเข้าไปเบรก อ่ะเบรกเกาะปุ๊บ แปะมินบยองโก ใช้เหมยหลิน buff ต่อ แล้วก็ใช้ดาบเหมยเลย จริงๆมันจะมีท่าที่แบบเรียก ท่าที่เป็นเหมือนควงใช้ไฟหมุนรอบตัวแต่ว่าแล้วแต่คนเนาะถ้า ฆ่ามันได้ก่อนมันก็จะใช้ไม่ทัน อย่างเช่นรอบนี้ โอเคด่านแรกผ่านไป เราก็แรงเหมือนกันนะนี่ชมตัวเองหน่อย ไม่มีใครชมเลย โอเคมาที่ด่านต่อไปเลยทีมก็อย่างที่เคยบอกไปเนาะ ซอจิอูเมลินอลิเซีย น่าจะเป็นทีมที่ใช้ผ่านได้ดีสุดแล้วนะคือใครอาจจะไม่ใช้อลิเซียแล้วเปลี่ยนไปใช้ชาแฮอินก็ได้นะถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ได้เปิดตู้อลิเซียหรือว่าตอนนั้นตั๋วหมดไปพอดีแต่ว่า damage ก็อาจจะน้อยกว่าอลิเซียเพราะว่ามันเป็นด่านที่ลงธาตุน้ำดีกว่าเนาะเราก็ใช้ตัวธาตุน้ำ damage ก็จะเยอะกว่าแถม ด้วยตัวของเจ้า ชาแฮอินน่ะข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งคือตัวมันจะค่อนข้างกิน mana ยังไงไม่รู้ผมรู้สึกว่าพอพุ่งแป๊บเดียว mana ก็คือแทบจะหมดละ เราก็พยายามใช้ skill 2เบรกเนาะเมื่อกี้ผมกดผิดไปลั่น1รัวๆเลยอ่ะพอเบรกเสร็จปุ๊บเราก็ ฆ่าได้อลิเซียแทน เปลี่ยนอลิเซียออกมาปึ๊บ แล้วก็1อ้าวตายแล้วเหรอ โอเคไปต่อ แล้วก็ตัวที่2นะก็ใช้ เจ้าซอจิอูเบรกก่อนเลยกระทืบพื้นเปียงเรียบร้อย แล้วก็เบรกสักหน่อย เดี๋ยวคอแอคแท็กไม่มาสักทีแล้วเพื่อน โอเค buff ต่อ ulti เพิ่ม buff ให้อลิเซียต่อนะ โอเคแล้วเราก็คอแอคแท็กมาเลย ใส่เลยใส่อะไรได้ใส่ไป ulti แต่การมาของตัวอลิเซียนี่รู้สึกว่าจะ เรียกว่า เหมือนมาแทนได้ทุกอย่างเลยนะแทนได้ทั้งตัวของชาแฮอินด้วยซ้ำสิ่งที่แบบชาแฮอินทำได้ดีกลับกลายเป็นว่าอลิเซียนี่มาถึงก็ทำได้ดีเหมือนกันเลยนะ แล้วก็เบรกเกาะบอสก่อนอย่างแรกเนาะ สิ่งแรกที่ต้องทำ ยิ่งถ้าเกิดใคร damage น้อยก็พยายามเบรกเกาะให้ได้ก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวตีไม่ทันกันนะ โอเคก็พยายามใช้ skill 2เนาะเพราะว่าเบรกดีกว่าแล้วก็ QTE เปลี่ยนมาเหมือนเดิม buff แปะ แล้วเราก็ QTE อลิเซียมา ปึ๊บ โอเคไปกันตัวต่อไป สำหรับตัวสุดท้ายก็เหมือนคลิปที่เคยบอกไปเลย อันนี้มาลงให้ดูอีกรอบนึงนะ แต่ว่าเป็นไม่ใช้ ไม่เอา ออฟเสริมมาช่วยเนาะ ก็แค่มาลงให้ดูก่อน damage หลักเรามาจากอาริเซียเราก็ไม่ต้องไป ดันทุลังใช้เจ้าซอจิอูเป็น damage เนาะ เพราะว่าเงาก็เอาเพิ่ม damage มา เอ้ย เงาผมเอาเพิ่ม damage มาเหรอดันนี้ จริงๆต้องเอาเป็น core attack เนี่ย เพราะว่าอาริเซีย damage มา damage ส่วนใหญ่ทำด้วยการ core attack เนาะ แต่ว่าใช้เพิ่มโจมตีก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าเพิ่มอาริเซียก็เป็นตัวที่ใช้ damage อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใช้ เรียกว่าไงอะเอามาใช้ก็ได้ ใช้เพิ่มโจมตีก็ได้ แล้วแต่คนอยากจะใช้นะ แต่ว่าส่วนตัวมองว่าใช้ core attack จะคุ้มกว่า ฟาดแปะ อ้าว เวรละ เดี๋ยว เบรกทันไหมเนี่ย ไม่ทัน โอเค อันนี้เป็นการสาธิตแล้วกันเนาะ จริงๆไม่ใช่พลาด ลืมกะเอาไว้นะ ว่าเดี๋ยวบอสจะต้องสร้างเกาะ โอเค ด่านที่2ผ่านไป โอเค มาถึงบอสแล้ว ก็ดูกันไปแล้วเนาะ ส่วนเซตก็เหมือนเดิมเลย ไปดูกันเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดใครลงไม่ไหวต้องไปลงด่านด้านไอ้ด่านที่เป็นตัวช่วยเนาะ เพราะว่า ไม่งั้น ถ้าไม่ลงช่วยกะแบบเอารอบอย่างเดียวผมว่า ถ้าใครที่แบบไม่ไหว มันยาก เอาอาริเซีย ทำ damage หน่อย โอเค บอสพุ่งเราก็หลบแล้วเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บพอมันตีอะไรเสร็จมันก็จะกระโดดกระทืบเรานะ เหมือนเดิมกระโดดกระทืบหลบ แปะ buff เบรกเกาะ หลักๆของเจ้าไอโวคานก็พยายามเบรกเกาะมันให้ได้เนาะ จะได้รีบทำ damage แล้วมันก็พ่นไฟแล้วก็หลบ buff หลัง แล้วเราก็ใช้อลิเซียหลบ buff ไฟหน่อย เพราะว่า ตัวบอสอะถ้าสมมุติว่าหลบ skill อะไรได้เนี่ย มันก็จะติดแปะ buff ไฟใส่เราเนาะ อันนี้เราก็เบรกไปเลย เบรกเสร็จก็ พยายามซัด skill มัน ต่อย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  ส่วนเรื่องจะใช้เป็นดาบเหมยทำ damage หลัก หรือว่าจะใช้สมุดน้ำก็แล้วแต่คนเนาะ หรือว่า ใครจะใช้เป็น ปืนลมก็ได้นะแต่ว่าส่วนตัวไม่มีรีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าเล่นมาเปิดมาเยอะขนาดนี้ก็ปืนลมอยู่ที่2ดาวไม่รู้เหมือนกันว่าปืนลมมาอยู่ไหนจริงๆใครจะใช้ ulti ซัดไปเลยก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บเอาไว้ใช้ในเฟส2ไม่มีผิดไม่มีถูกนะใช้ได้เลย ใช้แล้วเลือดมันก็ลดเร็วแต่ว่าส่วนใหญ่ผมแค่ มันจะไม่รู้ชินกับการเอามาใช้ในเฟส2มากกว่าเฉย ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะพยายามรีบวิ่งมาหลบเลยไม่งั้นถ้าไม่ทันเดี๋ยวเจ็บตัว มาถึงตอนนี้ก็ตีเช็คหน่อยเพราะเดี๋ยวบอสจะพุ่งใส่เราเราก็ตีว่าได้ damage ยังแล้วก็แปะ buff รอ แล้วก็นี่ หลบปุ๊บกลับมาเอาอลิเซียล้าง buff แช่แข็งไปด้วยใช้เหมยหลิน buff เราแล้วก็ใช้ดาบเหมย buff ตัวเองแล้วก็ ulti ซัดไปเลย เพราะเดี๋ยวบอสก็กระโดดกระทืบพื้นเหมือนเดิม เลือดถึงเท่าไหร่วะถ้าเลือดถึงโอเคใกล้ๆลบโอเคแล้วเดี๋ยวบอสก็กระโดดตรงกลางแล้ว ปึ๊บเราก็รอ ครั้งที่แล้วไม่น่าจะได้ทำให้ดูเดี๋ยวครั้งนี้ทำให้ดูนะ เราเลือกได้นะว่าเราอาจจะหลบหลังหินหรือว่าหลบข้างหน้าก็ได้แต่ว่ากะจังหวะดีนะเนี่ยพอมันพุ่งมาชนเราก็จะทำ damage ได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าเราลดเกราะมันเนาะ แล้วก็ซัดเลยทีนี้ แล้วก็เหมือนเดิม กระโดดหลบ2ทียืนรอเท่ๆเลย โอเคผมใช้อลิเซียทิ้งนะ จริงๆ cooldown มันก็มาใกล้ๆนั่นแหละแต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเปิด phase ใหม่มาแล้วลูกไฟ4จะโดน พ่อเขาล่อซะก่อนนะ แล้วก็พยายามฆ่าแหละ phase นี้ไม่มีอะไรละมันแค่เรียกลูกไฟก่อนตอนแรกแล้วก็หลบ ได้ปุ๊บแช่ จริงๆเราสามารถใช้ดาบเหมยก่อนก็ได้เนาะถ้าเกิดเราจะ buff damage ของสมุด ก็พยายามตีแล้วกัน แล้วก็ใครอยากเรียกลูกน้องก็ได้นะจริงๆส่วนใหญ่ผมก็จะเรียกเพราะว่า มันจะ กันตายน่าจะกันตายได้ดีกว่าส่วนกำแพงไฟก็พยายาม ไม่โดนได้ดีกว่า ถ้าหลบไม่ได้ ก็โดนแต่ถ้าเกิดหลบได้ก็ดีกว่าทำไมกดชิปไม่ได้เนี่ยฮัลโหล โอเคได้แล้วใช้อุ๊ยเดี๋ยวอลิเซียเพื่อนออกมาก่อน โอเค ต้องใช้อลิเซียดู buff ไฟดีๆนะเพราะว่าโดนระเบิดนี่ตายได้เลย โอเคน่าจะใกล้ถึงเฟสตรงนี้ละ ก็รอใช้เมยลินเนาะ โอเค buff เหมือนเดิม แล้วก็ใช้ซัดได้ซัดเลย ต่อย มันน่าจะเรียกลูกไฟเนาะถ้ายกเราก็หลบแล้วเราก็แปะ แล้วก็ฉีดใส่เลย ตายไหมหนอก็น่าจะปิดด้วยอันติแล้วกัน damage ไปโดนตัวลูกน้อง เวจัด โอเคโดนต่อยตายแทน โอเคแล้วมาถึงโวคานแบบ ใช้ hunter แทนเนาะพวกอุปกรณ์นี่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทีหลังนะตอนนี้ในรีวิวตัวอาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูเดี๋ยวมารีวิวให้ทีเดียวเลยรวมมาเลยของทุกตัว โอเคไม่เสียเวลาก็ไปกันต่อดีกว่า โดยหลักๆ skill มันก็เหมือนเดิมเนาะถ้าบอสเอ่ยอะไรเอ่ยก็เหมือนเดิมอยู่ที่ว่าเราจะ จัดการแล้วก็เนี่ยหลบ skill ดูว่า skill มันออกตรงไหนเราก็พยายามหลบหน่อย อันนี้เดี๋ยวผมพยายามแปะ buff ไว้สักนิดนึงแล้วก็หลบ เหมือนเดิมเลยท่าของบอส ไม่ได้มีอะไรแบบเปลี่ยนไปเลย แค่ว่า damage เราต้องพอแค่นั้นเองเพราะว่าโดยยิ่งถ้าเป็น hunter damage เราก็ต้องแบบ ให้มากพอเพราะว่า จินอูส่วนใหญ่เราก็จะปั้นสุดกว่า hunter เนาะ มันพ่นไฟแต่คราวนี้เรา warp หลังไม่ได้เราก็ สไลด์ข้างแทน ก็พยายามใช้ skill 2ไปเนาะขนาด พูดแล้วพูดอีกก็ ยัง ใช้ skill 1ไม่ได้หมายถึงใครหมายถึงตัวเองนั่นแหละ โอเค ulti น้องซอจิอูก็ประโยชน์น่าจะประมาณนี้ใช้เบรกได้ดี โอเคแล้วก็ buff แล้วก็ยัดทุกอย่างที่ยัดได้ใส่เจ้าวูคานมันไปเลยนะโอเคอลิเซียมาตี แล้วก็ ulti ใส่ไปเลย นี่แน่ แต่ว่าด่านนี้ผมว่า คงถ้าจะเอาชาแฮอินมาเล่นไม่น่าคิดว่าไม่น่าไหวนะหรือถ้าใครแบบปั้นสุดจริงอาจจะไหวก็ได้ แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ไหว หมายถึงชาแฮอินผมเอามาลงไม่ไหวหรอก เหมือนเดิมเลยจ้า กระโดดหลบ กระโดดหลบแล้วก็ไปหลบหลังไอ้ซากนะ แต่ว่ารอบของ hunter คงต้องหลบหลังหินเนาะไอเดี๋ยวต่อจากเนี้ยเพราะว่า มันเราลดเกาะบอสไม่ได้เหมือนจินอูเนาะเพราะฉะนั้นเราคงไม่ไปยืนข้างหน้าแล้วกิ้งหลบเอา สู้ไปยืนหลังบอสแล้วก็ <laughs> ชิวๆดีกว่า โอเคแปะ buff เหมือนเดิมบอสกระโดดกระหลบ เปลี่ยนอลิเซียมา ทำ damage ไป ซัดให้เต็มที่ ulti ไปเลย หรือจะเก็บ ulti เอาไว้รอ call attack รอบหน้าก็ได้นะรอแบบ QTE ไปเพราะว่า น่าจะพอดีกับตัวของเหมยหลินพอดีนะ อุบกี้พลาดด้วย skill พลาดไปโดนบอสเล่นเลย ทีนี้เหมือนเดิมเราก็หลบหลังหิน เพราะว่าเราลดเกาะบอสแบบจินอูไม่ได้เนาะ รอมันโอเคมาปุ๊บ ใส่ไปเลย อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนซอจิอูมาหน่อยเพราะว่ามานาอลิเซีย จะหมดละ แล้วเดี๋ยวเอาเหมยหลินมา buff ด้วยเนาะก็ โอ้นี่ข้อดีของ super armor แปะ ulti ไปเลยแต่จริงๆน่าจะเปลืองนะแต่ว่าใช้ไปเถอะทำเวลา โอเค ซัดได้ซัดไปเลย60หลอดเดี๋ยวมันก็เตรียมเปลี่ยน phase ละ เรียบร้อย phase 3แล้ว ยืนรอเหมือนเดิมเลยด่านบอสตอนนี้ไม่มีอะไร ยังไม่มีด่านใหม่และด่านนี้ก็เหมือนเดิมก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะว่าจะมี artifact ใหม่มาเมื่อไหร่ แต่ว่าขนาด ด่านนี้ยังไม่มีอะไรแต่ก็ artifact ที่ได้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเพราะแม่งได้แต่อะไรก็ไม่รู้แต่ละที เราก็ หลบ skill หน่อยหลบได้หลบไม่ได้ก็โดน ก็จริงๆตอนนี้ควรใช้เป็น skill หนึ่งแทนแล้วเนาะเพราะว่า ตอนนี้บอสไม่มีเกาะแล้วเราก็พยายามใช้เป็น skill หนึ่งแทน เราก็แปะเพิ่มอะไรสักหน่อยนึงเรียกลูกน้องมาช่วยหน่อย ulti สัตว์ไปเลยจ้า ร้อยระวังกำแพงไฟด้วยนะเพราะว่าท่าที่หนึ่งของอลิเซียมันจะพุ่งเข้าไปถ้าโดนกำแพงไฟก็อาจจะเจ็บได้ โอ้รอบนี้ รู้สึก ความรู้สึกบอกมาว่าจะไม่ทันยังไงไม่รู้ ทันเราต้องเชื่อเราต้องเชื่อมั่นว่าทัน หมุนอีกแล้ว มานาอาริเซียหมดเดี๋ยวผมขอบัฟหน่อยแล้วกัน ไป โอ้ชิบหายละเลือดบอสมันจะถึงแล้วนี่วะ10 วิ 3 8ต้องพยายามกะเวลานะอย่างเช่นเนี่ย3 2 1ทัน เพราะว่าเราต้องใช้ skill 2ในการในนี่เนาะ ในการทำลายเกาะขาวบอส ถ้าไม่ทำลายนี่เกาะมันจะเยอะแบบตีลำบากมาก โอเคคราวนี้ซัดได้ก็ซัดเอาตัวอื่นมาแบ่งมาซัดด้วยก็ได้ โอเค13 วินึกว่าจะไม่ทันแล้วมานาอาริเซียนี่แทบไม่พอ มาดูฉากจบซะหน่อย ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะก็ มีอะไรสงสัยก็สอบถามไว้ที่ใต้เมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวจะพยายามตอบไม่ได้จะพยายามจะตอบให้เลยแหละเพราะไม่มีใครถามอะไรเลยโอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้จะยาวนิดนึงก็เพราะว่าลงให้ดูหมดเลยเนาะก็เดี๋ยวพยายามจะทำให้สั้นที่สุดละกันก็วันนี้มีเท่านี้แหละครับชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดซับกันหน่อยเนาะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผมไปละจ้าบายจ้า